แล้วก็มีปฏิทินอียิปต์ 365 วัน กับปฏิทินดาวฤกษ์หรือพาราเพกมาด้วย
โห ครบเครื่องเรื่องท้องฟ้าเลย แล้วหน้าปัดด้านหลังล่ะคะ ได้ยินว่าก็ซับซ้อนไม่แพ้กันเลย
เราเพิ่งจะเริ่มต้นไขปริศนานี้ ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดการเจาะลึกครั้งต่อไป
ใช่เลยครับ ด้านหลังนี้ก็สุดยอดเหมือนกัน มีหน้าปัดที่เป็นรูปก้นหอยอยู่2อัน อันบนเนี่ยเอาไว้ติดตามวัฏจักรเมโทนิป ซึ่งมันยาว 19 ปี หรือ 235 เดือนจันทรคติ อันนี้มีประโยชน์มากในการเทียบปฏิทินสุริยคติกับจันทรคติให้ตรงกัน ส่วนหน้าปัดก้นหอยอันล่าง ใช้ติดตามวัฏจักรซารอสไซเคิล อันนี้จะยาวประมาณ 18 ปีกว่าๆ หน้าที่หลักของมันคือใช้พยากรณ์ว่าจะเกิดสุริยุปราคาหรือจันทรุปราคาเมื่อไหร่ แถมยังมีสัญลักษณ์เล็ก ๆ บอกด้วยนะครับว่า อุปราคาครั้งต่อไปเนี่ยจะเป็นแบบไหน จะเห็นเป็นสีอะไรประมาณนั้นเลย
ว้าว